ทิมพิธาเผยสเปคที่ชอบสาวๆถึงกับเขินตัวบิดลั่นชอบอะไรก็อยากจะทำอย่างนั้น ความรักเป็นกิริยาไม่ใช่คำนาม เรียกว่านาทีนี้ไม่มีใครมาต้านได้สำหรับกระแสของทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พรรคก้าวไกลที่สาวๆต่างเขียนใบสมัครต่อคิวขอเป็นเจ้าสาวมโนกันทั่วหน้า วันนี้เราจะพาสาวๆทุกคนไปทำความรู้จักสาวในสเปคของหนุ่มพิธา โดยเจ้าตัวเผยในรายการถ้าหนูรับพี่จะรักปะ เอฟ หนึ่งร้อยสองถามว่าผู้หญิงจีบได้ไหม ได้ครับเพราะว่าทุกคนเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเพศไหนก็จีบได้ทั้งนั้นแหละความรักก็คือความรัก ช่วงนี้ก็ต้องไปขออนุญาตลูกให้ได้ก่อนเขาขอให้พ่อต้องอยู่กับที่พิมพ์คนเดียวเท่านั้น อยู่ในช่วงติดพ่อโสดมานานมากจนลืมสเปคตัวเองไปแล้วขอให้รับเวลาการทำงานของเราได้และรับลูกเราได้ ส่วนตัวเป็นคนโรแมนติกพอสมควรชอบอะไรก็อยากจะทำอย่างนั้นความรักเป็นกิริยาไม่ใช่คำนาม